สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แท้แท้ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะ จะนอนแล้ว ใส่ชุดนอนเรียบร้อยค่ะ ใส่ชุดนอนแล้ว จะนอนแล้ว ขึ้นที่นอนเพิ่นแล้วพี่น้อง ความน่ารักของเขา เขาขึ้นที่นอนเรียบร้อย น้องมีตังหมาอ้วน นอนสบายใจเฉิบ นอนสบายใจเฉิบค่ะ ความน่ารักของเขาพี่น้อง ความน่ารักของน้องมีตัง วันนี้ก็อากาศร้อนๆ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ อาบน้ำสระหัวใหม่เลยพี่น้อง สระผมใหม่ เอาความน่ารักมาให้ชม ความน่ารักของน้องมีตังมาให้ชมค่ะ สองแม่ลูก พักผ่อน ส่วนพี่ลูกตาล ส่วนพี่ลูกตาลไม่มาใกล้ค่ะ พี่ลูกตาลเขาอยู่นู่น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  ใต้โต๊ะรีดผ้า คันบ่จับไว้บ่ได้ถ่ายนำเพิ่นดอกพี่น้อง อันพี่ลูกตาลนะ ถ้าไม่จับไว้ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าพี่ลูกตาลเขาไม่ชอบเข้ากล้อง เขาเป็นหมาที่ไม่ชอบเข้ากล้อง พี่ลูกตาลน่ะ ไม่ยอมเข้ากล้อง ไม่อยากเข้ากล้อง นี่มักเข้ากล้อง มีตังอะ หมาอ้วนน่ะชอบเข้ากล้อง เหมือนแม่ คนนี้เหมือนแม่ คนฮักสัตว์พี่น้อง เอาใจคนรักสัตว์ เอาใจคนรักน้องหมา ไผฮักน้องหมาคือกันพี่น้อง ไผฮักน้องหมาคือกันมาคอมเมนต์มาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง สัตว์เลี้ยงน่ารัก ก็ส่ำเลี้ยงลูกเด้อพี่น้อง เหมือนเราเลี้ยงลูก เหมือนเขาก็เหมือนเด็กน้อยผู้หนึ่ง เหมือนเด็กน้อย คือกันกับเด็กน้อยเลยแหละ เหมือนเด็กเลยแหละ เหมือนเด็กมาก น้องมีตังเขาเหมือนเด็ก อ้วน กินเก่ง อ้วนกินเก่งมาก มีตัง กินหลาย กินหลายปานใดก็บ่อิ่ม เว้าพื้นลูกสาว ความน่ารักมาให้เบิ่งให้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ความน่ารักมาให้ชมค่ะ เพิ่นนอน เห็นบ่ นอนในที่นอนเพิ่นน่ะ นอนในที่นอนเพิ่นน่ะ ก็สิมีที่นอนอีกอันหนึ่ง มีสองอัน คนละอันกับพี่ลูกตาล เนี่ย เข้าที่นอนเนี่ย เขาเตรียมตัวนอน เขาเห็นไหม ความน่ารักของเขาพี่น้อง พอได้ชม พอได้เบิ่ง <laughs> ก็มีความสุข ก็มีความสุขไปอีกในรูปแบบ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งอะพี่น้อง ก็มีความสุขไปอีกแบบ ที่ได้แบบว่าชมความน่ารักของเขา บางทีเฮาก็เหงาๆ จั่งซี้ เฮาก็ได้เว้านำเขา ได้ชมความน่ารักของเขา เดี๋ยวๆ นอนสบาย แต่พี่ลูกตาลที่บ่มา คันสิถ่ายนำคือต้องไปจับ จับไว้เลยพี่ลูกตาลน่ะ จั่งสิได้ถ่าย คันบ่จับไว้บ่ได้ถ่าย เอื้อยเพิ่นน่ะบ่มักเข้ากล้อง แต่ว่าน้องนี่เต็มที่ <laughs> เข้ากล้อง <laughs> เต็มที่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาความน่ารักมาให้ชม ขอบบุญขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย เลิฟๆ